เพราะบ้านเขาอยู่นี่อยู่แล้วนะครับ แล้วความ ยากแต่ต่อไปเมื่อกำลังพลของ ตัวนี้ ในส่วนงานอื่นๆของโรงพักให้มาดูแลพี่น้องอย่าง ต้องมีภารกิจในทางตำรวจบ้างเข้าไปในท่านนายกนะครับฝากท่านผู้ใหญ่ว่า เมื่อเป็นปัญหาของชาวบ้านแล้วสะท้อนผ่าน CEO ขึ้นมาแล้วเนี่ย CEO ก็จะพาท่านนั่นแหละ
ครับผมก็ ขาดอย่างเดียวครับวันนี้ได้รับเกียรติจากหลายท่านถ่าย
ผมพันตำรวจเอกลมรันจินนุภาพผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองหงส์นะครับสำหรับวันนี้นั้นก็ได้มีโอกาสมาทำการเปิดการทำการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเราในนามโครงการของตำรวจผู้รับใช้ชุมชนหรือ เรียกว่า CPO นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น ความเป็นมาของโครงการนั้นก็เนื่องจากว่า เป็นแนวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาค 3พลตำรวจโทเชิดชูเวชนะครับซึ่งได้เป็นผู้ริเริ่มแล้วก็ดำเนินการในโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะครับสรุปสั้นๆได้ว่าในส่วนนี้นั้นเป็นการทำงานของตำรวจในยุคใหม่นะครับซึ่ง ในอดีตที่ผ่านมานั้นตำรวจเรานั้นก็จะมีการหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีการดำเนินการโครงการต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่นำพี่น้องประชาชนนั้นเข้ามีส่วนร่วมในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมหรือในส่วนของการอำนวยความยุติธรรมนะครับแต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเมื่อสังคมเปลี่ยนไปแล้ว การทำงานในส่วนนั้นก็ได้ผลในขณะนั้นนะครับแต่ปัจจุบันนี้สังคมเปลี่ยนไปแล้วนะครับโครงการนี้ขึ้นมาก็โดยความริเริ่มของท่านผู้บัญชาการภาค 3นะครับ สิ่งที่จะเห็นความแตกต่างนั่นก็คือหมายความว่าเดิมนั้น เจ้าที่ตำรวจเรานั้นมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายแล้วเข้ามาโดยเข้ามาในชุดของการดำเนินการในส่วนของชุมชนสัมพันธ์บ้างตำรวจ ชุมชนบ้างนะครับในส่วนนั้นความต่อเนื่องไม่มีนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการที่จะเข้ามา ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหา อาชญากรรมเป็นหลักแต่ในส่วนของตำรวจผู้รับใช้ชุมชนแนวใหม่นั้นนะครับ เราได้ดำเนินการในลักษณะที่เป็นความต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องก็แล้วก็นอกจากการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็จะเข้ามาดำเนินการในการประสานในส่วนขององค์กรต่างๆของในชุมชนนั้นนะครับได้รับการแก้ไขในส่วนของสภาพปัญหาความต้องการต่างๆแล้วก็เมื่อสะท้อนขึ้นมานะครับนอกจากปัญหาอาชญากรรมนะครับ ปัญหาและสภาพความต้องการของหมู่บ้านที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นก็จะได้รับการแก้ไข CPO ของเรานั้นก็จะเข้าไปร่วม รับสภาพปัญหานั้นแล้วก็ประสานงานในส่วนงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ท้องถิ่นนะครับในส่วนของเทศบาลในส่วนของอบต.นะครับหรือในส่วนของสมาชิกสภา จังหวัดนั้นก็จะได้เข้ามาดำเนินการแก้ไขโดยการเร่งด่วนประสานงานให้เข้ามาให้ทันและถูกต้องกับความต้องการเมื่อปัญหาของชาวบ้านได้รับการแก้ไขแล้วสิ่งที่สะท้อนกลับขึ้นมานั้นก็คือปัญหาอาชญากรรมนะครับก็จะได้หมดไป เพราะ สังคมในครอบครัวนั้นอบอุ่นขึ้นมาได้รับการแก้ไข สังคมครอบครัวในหมู่บ้านอบอุ่นและหลายๆครอบครัวในหมู่บ้านอบอุ่นขึ้นมาแล้ว หมู่บ้านอบอุ่นตำบลอบอุ่นก็จะส่งผลสะท้อนให้ปัญหาอาชญากรรมนั้นก็จะลดน้อยถอยลงและหมดไปในอนาคตก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวหมู่ 14 นะครับแล้วก็ท่านผู้มีส่วนร่วมทุกท่านนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการ นะครับตำรวจภูธรภาค 3 ซึ่งได้มีแนวความคิด ริเริ่มในโครงการนี้ขึ้นมาและในการดำเนินการในวันนี้นั้นได้ดำเนินการพร้อมกันนะครับพร้อมกันทุกสถานีตำรวจในเขตของ ตำรวจภูธรภาค 3 ใน 8 จังหวัดนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้นั้นก็จะได้รับการ ตอบสนองความต้องการและก็แก้ไขปัญหาของพี่น้องได้ อย่างยิ่งนะครับได้ประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งแล้วก็ในอนาคตต่อไปก็ขอให้ พี่น้องทุกท่านนะครับได้มีความมั่นใจได้มี ส่วนที่เข้ามาช่วยกันนะครับในส่วนอื่นเพื่อที่จะทำให้ สังคมได้สงบสุขแล้วก็ สังคมอบอุ่นปัญหาต่างๆได้หมดไปขอบคุณครับ